โอเค มาถึง Pavilion ที่เราไม่มีข้อมูลอะไรเลยณเวลานี้และเป็น Pavilion ที่สวยงาม
รู้ว่ามันมีก้อนหินจาก
มากเป็นพิเศษ
Mars What's in Thai? Mars
Mars ดาวอังคาร
ดาวอังคารใช่
ก้อนหินจากดาวอังคาร
แล้ว <laughs> แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ย walk in ไม่ได้ ต้องจองหรือลอตเตอรี่อย่างเดียว
ใช่ ใช่
Japan Pavilion Pavilion ของเจ้าภาพประเทศญี่ปุ่นในงาน World Expo สองพันยี่สิบห้า ที่ได้ออกแบบมาเพื่อสะท้อนแนวคิดหลักของงาน นั่นคือ Designing a Future Society for Our Lives ก็คือการออกแบบสังคมแห่งอนาคตสำหรับชีวิตที่ยั่งยืนนั่นเอง ว่าแล้วนะครับ ญี่ปุ่นก็ไม่ได้เล่าเรื่องอนาคตด้วยเทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว เขาเลือกที่จะเล่าผ่านคำว่า ระหว่าง ก็คือระหว่างสิ่งมีชีวิตกับขยะ ระหว่างการสิ้นสุดกับการเริ่มต้น ระหว่างอดีตกับอนาคต แบ่งออกมาเป็น สาม โซนหลักๆ Plant Area Farm Area Factory Area Plant ก็คือต้นไม้ Farm ก็คือเกษตรกรรม และ Factory Area ก็เป็นโรงงาน เริ่มต้นที่ Plant Area กันก่อนเลยครับ ลองมองดูที่นาฬิกาทรายนะครับ ส่วนบนคือตอนที่อะไรบางอย่างนั้นกำลังจะสิ้นสุดลง แล้วก็ส่วนล่างคือจุดที่กำลังจะเริ่มต้นใหม่อย่างแผ่วเบา ดังนั้นสิ่งที่ร่วงหล่นกำลังจะกลายเป็นสิ่งใหม่ที่กำลังจะเติบโตขึ้น ทั้งสองส่วนนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน ก็เหมือนชีวิตครับ ที่ไม่ได้มีจุดเริ่มต้นหรือจุดจบอย่างแท้จริง ที่นี่เขาเริ่มต้นด้วยขยะ เปลือกผักผลไม้ หลอด ช้อนส้อม แล้วก็บรรจุภัณฑ์ ทั้งหมดนั้นจะถูกย่อยสลายกลายมาเป็นพลังงานชีวภาพ เป็น Biogas สายพานนี้จะพาเราเข้าไปเห็นกระบวนการเปลี่ยนสิ่งที่เรียกว่าขยะนั้น ให้กลายเป็นพลังงานหมุนเวียน นี่คือพาวิเลียนที่มีชีวิต เพราะเป็นการผลิตพลังงานเองจากของเหลือใช้ใน Expo แล้วจากสายพานขยะ เมื่อเดินลึกเข้าไป สิ่งที่รอเราอยู่คือโลกอีกใบหนึ่ง แสงสว่างที่เคลื่อนไหวราวกับชีวิตที่เกิดจากจุลินทรีย์ที่ย่อยขยะจนกลายมาเป็นพลังงาน ถังหมักทั้ง สามสิบเจ็ด ถังที่เปลี่ยนเศษอาหารให้กลายเป็นมีเทน เกิดเป็นแสงสว่างที่ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี แต่นี่คือศิลปะของการฟื้นคืนชีพของขยะ ในถังนี้เราจะเห็นดอกซากุระค่อยๆจางหาย แต่ว่านี่ไม่ใช่การสิ้นสุด พลาสติกที่จุลินทรีย์กำลังย่อยสลายนั้นกำลังจะบอกเราว่า ความเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ว่าจะต้องเศร้าเสมอไปนะครับ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงก็คือความสวยงาม ตุ๊กตาหมี Bearbrick ตัวเล็กๆที่เรากำลังเห็นอยู่นี้ แทนพลังงานที่เกิดจากจุลินทรีย์ ห้า ประเภท น้ำ ความร้อน ไฟฟ้า คาร์บอนไดออกไซด์ และสารอาหารอย่างไนโตรเจน ที่นี่เชื้อราโคจิไม่ได้ถูกมองว่าเป็นแค่จุลินทรีย์ แต่ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นงานศิลปะ ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงเพื่อที่จะวิเคราะห์รหัสพันธุกรรมของโคจิ เชื่อมโยงลักษณะของราสายพันธุ์ต่างๆ กับรสชาติที่ลึกซึ้งของซอสถั่วเหลือง มิโซะ และอาหารญี่ปุ่นอีกมากมาย จนกลายมาเป็นพิพิธภัณฑ์แห่งความอร่อย น้ำใสที่สะท้อนท้องฟ้าอยู่ตรงหน้าเรา เคยเป็นขยะครับ แต่ตอนนี้กลับมาเป็นน้ำที่สะอาด บริสุทธิ์ ด้วยพลังจากจุลินทรีย์ แสงที่สะท้อน พื้นที่ว่างที่เรียบสงบ บอกให้เรารู้ถึงความหมายวงจรของชีวิต หินจากดาวอังคารถูกค้นพบโดยทีมสำรวจญี่ปุ่นเมื่อปี สองพัน นี่แหละเป็นหลักฐานว่าน้ำเคยมีอยู่บนดาวแดง และวันหนึ่งอาจจะมีชีวิตที่นั่นได้อีกครั้ง คาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สที่เราเคยคิดว่าเป็นของเสีย แต่สำหรับที่นี่เราจะเห็นอีกด้านหนึ่งของก๊าซจากเศษอาหาร ถูกเปลี่ยนเป็นวัตถุดิบใหม่ เป็นวัสดุที่ไม่ใช้ทรัพยากรฟอสซิล ไม่สร้างขยะ และสามารถย่อยสลายได้เอง นี่คือจุดเริ่มต้นของกระบวนการผลิตแบบใหม่ ที่ใช้ ซี โอ ทู เป็นพลังในการสร้างอนาคต ในถังเขียวเหล่านี้นั้นไม่มีปลานะครับ แต่ว่ามีสิ่งชีวิตเล็กจิ๋วที่เรียกว่าสาหร่าย แม้ว่าจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่า แต่พวกมันนะกำลังดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์และสร้างออกซิเจนที่อาจจะกลายมาเป็นพลังงานใหม่ในอนาคต Hello Kitty ในร่างของสาหร่ายทั้ง สามสิบสอง ตัว สามสิบสอง แบบ ไม่มีใครเหมือนครับ นิทรรศการน่ารักน่ารักที่จะพาเราไปรู้จักกับโลกจิ๋วที่เต็มไปด้วยความหลากหลายและก็ความเป็นไปได้ ตัวเลขเหล่านี้เป็นการบอกเวลาในเวลาเท่ากัน สาหร่ายบางชนิดนั้นผลิตน้ำมันได้มากกว่าหลายเท่า บางชนิดนั้นผลิตโปรตีนได้ถึง ห้าสิบ เท่า บางชนิดดูดซับคาร์บอนได้ดีกว่าธรรมชาติหลายเท่าตัว เรากำลังมาอยู่ในโลกที่ไม่ต้องพึ่งทรัพยากรฟอสซิลอีกต่อไป เพียงแค่มองให้เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เคยมองข้าม ที่นี่คือม่านสาหร่ายที่เต็มไปด้วยชีวิต คือสาหร่ายเล็กๆ ที่กำลังสังเคราะห์แสง เปลี่ยนแปลงแสงแดดให้กลายเป็นพลังงานใหม่ของโลก มาถึงโซนสุดท้ายครับ Factory Area โซนนี้ขยะไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของสิ่งใหม่ พลังงานและวัสดุจากของเหลือ ถูกแปรเปลี่ยนมาเป็นสิ่งของที่ใช้ในชีวิตประจำวันอีกครั้ง ตั้งแต่ผ้าฟูโรชิกิ ไปจนถึงโครงสร้างของ Tokyo Skytree สิ่งเหล่านี้แหละครับ คือผลลัพธ์ของภูมิปัญญาที่ส่งต่อกับรุ่นสู่รุ่น เมื่อของสิ้นอายุ มนุษย์ก็ต้องสร้างชีวิตใหม่ นี่แหละครับ วงจรชีวิตอีกแบบหนึ่งที่ยังคงหมุนเวียนต่อไป
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันจับต้องได้จริงๆ เช่นอันนี้เป็นหยดน้ำตามจังหวะ หยดน้ำตามจังหวะ
นี่ไม่ใช่แค่พาวิเลียนนะครับ แต่มันคือบทสนทนาระหว่างชีวิต ระหว่างอดีตกับอนาคต ระหว่างสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิด และระหว่างเรา กับสิ่งที่เราไม่รู้ว่าจะเป็น Welcome to the cycle.